ເອົາມາເບິດແລ້ວບາດນີ້.
ເປັນຫຍັງອັນ ຄືສ່ຽວບໍ່? ສ່ຽວກັບໜ້າຕາຄືກັນບໍ່ຊະ?
ນຶກວ່າໝູ່ດຽວໄດ໋ ຢ້ານບໍ່ຈັກວ່າອ້າຍກັບນ້ອງ.
ບໍ່ຮູ້ດີບໍ່?
ໂດຍ ຖ້າລາວບໍ່ເວົ້າບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ໃຜເວົ້ານະ? ຄຳຕິ.
ເອົາ ດຽວຄ່ອຍຊອຍ ຈັບ ຈັບ.
ໃສ່ບໍ່?
ຊອຍແດ່.
ເຄີຍຈະບໍ່ດິນມັນທະລຸນະ.
ເອົາມາເບິດແລ້ວບາດນີ້.
ເປັນຫຍັງອັນ ຄືສ່ຽວບໍ່? ສ່ຽວກັບໜ້າຕາຄືກັນບໍ່ຊະ?
ນຶກວ່າໝູ່ດຽວໄດ໋ ຢ້ານບໍ່ຈັກວ່າອ້າຍກັບນ້ອງ.
ບໍ່ຮູ້ດີບໍ່?
ໂດຍ ຖ້າລາວບໍ່ເວົ້າບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ໃຜເວົ້ານະ? ເອີ
ເພິ່ນກໍຊິມາປຸກຄືກັນບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ຂ້ອຍກັບລາວນີ້ໃຜຫຼໍ່ກວ່າກັນ?
ກັບໃຜ?
ກັນ ຢູ່ໃກ້ກັນເລີຍ.
ກະພໍເບິ່ງໝົດແຫຼະ. ມັນບໍ່ດີ ຄຳວ່າຜູ້ໜຶ່ງນະ ບໍ່ດີເສຍໃຈ.
ຢູ່ເປັນເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເວົ້າວ່າຂ້ອຍຂີ້ຮ້າຍເບິ່ງກວ່າ.
ອັນນີ້ກໍເຂົ້າປຸ້ນພັນໄດ໋ນີ້ ພັນເຂົ້າປຸ້ນໄດ້ມື້ນີ້ເນາະ.
ປ້າ ຮ້ອນເອົາເນາະ ບໍ່ປ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ສະບາຍດີເດີປ້ອງເດີ.
ສະບາຍດີ.
ປະລະ
ໂອ້ ໂອ້
ໂອເຄ ອ້າວ <laughs> ເອົ້າ ເບິ່ງ ມາຄາວນີ້ມີທີ່ບ່າວໜຸ່ມປະເມຍ ໄດ້ເສີຍ.
ເວລາໝູ່ພວກເຕົາແລ້ວ
ກຳລັງຂົນເຄື່ອງຂົນຂອງມາເນາະເພື່ອນເນາະ ເປັນທາງບ່າວຕຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄົນຂົນມາເນາະ.
ຂ້ອຍຂີ່ມາກໍຢູ່ຫຼັງ ຫຼັງຢູ່ເກືອບ
ມື້ນີ້ນະຊິປຸກໃຫ້ແລ້ວ.
ກຳລັງຖ່າຍຄລິບຢູ່ເດ້ ພໍ່ກຳລັງຂົນເຄື່ອງມາ.
ເຂົ້າມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ເອົາຕ້າບໍ່? ເອັດ ເອັດ ກະຊິອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເອົານ້ຳມາບໍ່? ເອົາມາໄດ້ໃສນະ? ເອົ້າ ເຂົ້າໄດ້ ຢ່າພ້າວ ຢ່າພ້າວ. ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນ້ຳເຕັມລົດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ທາງນັ້ນເອົາຕຽງ ທາງນີ້ເອົານ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂ້ອຍກໍເປັນມຸ້ຍຄືກັນເນາະ. ໂອ້ຍ ແດດອ້າວດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຂ້ບໍ່? ເພິ່ນເອີ້ນວ່າແຂ້ບໍ່? ແຂ້ບໍ່ນີ້?
นั่งบ่ย่านแท้
อันนี้นะ
น้ำหนีบเด้
เราบุกล้าเมียนั่งนี่ยกไปยกมามันถามเทไปแล้ว
ป้า
โอ้ยนั่งห่มเย็นๆเหรอ
ฮ้อนบุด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 เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผมก็ห่มมีน้ำแท้
โอ้ย
จับขึ้นมายังบ่ได้เห็นฉัน
ที่โลกเลยนะ
ตะปูคุดยิงคือยังไง
ได้แล้วมื้อนั้นข่อยชื่อมาให้แล้วใหม่แล้วก็โยนถิ่นเลย
โดย
แต่คนเฮ็ดเองเจ้าของเฮ็ดเองยังว่าบ่คักแล้ว
มาได้
ตัวนั้นแหละ
ของแท้นั่นน่ะ
แท้แน่นอน
แท้น่ะ ที่แจ็คมาโลดนั่นน่ะ
เขารู้สึกว่าเจ็บหลัง
เป็นอะไรเรื่องบ่ เจ้าจะมานยา
โอ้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 ยบ่ข่อยบ่มีน้ำเลยกินนี่ใช่เราเห็นมันแห้งหมดเนาะ
เอาใช้น้ำไปใช้เบิดน่ะ
มีน้ำบ่
เพื่อนเบิดแหละ
โอ้
ได้โทรชมทางนะ ฮะ
รถคนใช้ร้ายก็ได้
เอา
บัว ยำนัก
บ่ได้ยันเพื่อนรถคัก
ฮะ
นั่นดิ
เทียนเทียนนะเทียนไม่ใช่นี่
บ่ได้แต่เทียนมาหามันจะหาบ่ได้นะจะตั้งเอาหาหมอได้บ่
บ่เอาไม้อันกายสไลด์ลงแล้วได้
แม่นไม่เป็น
ไม่เป็นเอาไม่เป็นฮะ
สบายดีเด้อ
สบายดีเอาเจ้าก็ไม่ใหญ่ตัวเนาะใหญ่เลยกะ
เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่เรามาเลยนะได้เลยนะก็ได้
ได้คอยสไลด์ลง
ป้าแต่พี่น้องได้ผมมักเป็นนะนี่พี่น้องเลยเนาะ
เป็นแล้วมันจ่อพอ
คาตะปูเนาะ
นับรถไป ได้รอบหมด
บ่ได้ปะเตีย คาตะปู สไลด์ลงมาเลยบ่สไลด์ตุ้ยลงไปเลย
โตฮะไม่
มันบ่แตกบ่
ว่าไม่ฮักเลยเงืดแล้ว
เดี๋ยวมันทางเฮา
อุ้ยบ่แตกเลยทางกันเลย เออพดแข้งพดขาเบิดพี่น้องเนาะ
ลุ่มมานี่ละบาท
เราถามเรากันนี่เมียไม่ใช่ปะเลยเราอ่ะ
ไหนน่ะ
เราเนี่ยบ่
เราปลาไปอยู่พ้น
บ่แล้วเราบ่บ่จบกินนี่ ปะเลยเราอ่ะ
เมียมาแบบเปลี่ยนคำดิ
เอาเดี๋ยวค่อยซอยจับ
ใส่บ่
ซอยนะ
ไหนเคยจะบ่ดิมันทะลุนะ
จับไม้ครับ
เอา
อย่ามันถอยมา
เอาเดี๋ยวจับไม้ให้
เด็กกระปูนี่น่ะ
ให้เงย
โอ้ยนี่
เจาะก้นมันเลยฮะ
บ่ชอบดอก
ชอดบ่
มันบ่มีแป้นคักกว่านี้บ่
นะ
เอาหนึ่งสองสามค่อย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 
เออเออ โอ้
มักสไลเดอร์ว่าอยู่ มักกะลูด
เอาเห็นด้วยบัด
เป็นได้บัตร
ฮะ
เนี่ยครับ
เอาลงไปนะตุ้ยยงนะ
ครับก็
มันค่าก็มักเป็นบาทนี่โอ้โห
ไม่ยาว
เจ้าเดี๋ยวเด้อลงพนัดค่อยๆเด้อ
ค่อยๆค่อย
ตรุด
โอ้โหน้ำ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 
น้ำน้ำ เออตุ้ย เนาะแตกกระทั่งดอก
สมบูรณ์
อ่าน
ฮะ
น้ำน้ำ
น้ำ
เหยียบน้ำเรียบร้อย
เอาตู้นี่
ค่อยเหยียบอีก
ตู้รถไทยไป ตู้รถไทยไป
เออตู้รถไถ
เออเขาบอกคำมันบ่มีก๊อกนี่สู้ตรงได้เลยสบาย
เอาตู้รถไทยไปป่ะ
หาบ่มีกกอันนี้มันก็สิแดดแล้ว
ยูยู
อยู่บ่ได้เลยนี่
พูดแล้ว
เออเนาะมันมี
เออเอามามึงนี่รถก้นมันน่ะ มาลงนี่รถมาเฮี้ยงกันรถนี่
อ่ะ มาบัดนี้
ตัวลงมาตัวลงมา
มาตรงนะ
รถไฟนั่นน่ะ
มาเสียงน้อยบ่
เอาบ่เสียงน้อยเสียงใหญ่ก็มาบ่
เสียงไง
มีเสียงกลางเนาะ
รถไหลรถไหล
เอาเลยเลยเลย
บ่ได้นั่นบ่บ่ได้
นักก้นเลย
เอา ก้นเงืองเนาะดีบ่เงืองก้นสิ
บ่ได้ไปแต่งเห็ดดำเนาะเนาะ
รถหยังก็
ดำ
มันเป็นอะไรรถดำ
อ้าวดำทอกหินได้
โอ้เพิ่นเอารถล่ำบ่นั่นน่ะ
เออ เอาตะปูนี่นะ เอ๊ะเทเลอร์ เทเลอร์น้องบิวตี้แล้วโอ้ มันกระลุด
โอ้โห
เห็นบ่
สมัครเจริญน้องบิวดีแล้วบ่
มันก็สิง่ายเห็นบ่ มันบ่ได้ใช้แฮง
เออ เฮาชนะไอ้เนาะเฮาเล่นกันมื้อนั้นน่ะ
ไปเฮ้ย
จะมาเสียรถ
เสียง
ผู้หญิงผู้หญิง
ตรวจเรียบร้อยเลย
ตรวจได้
เดี๋ยวแล้ว
เอ้า
มี
คือว่าถ่าจนได้ยัน
เออเอาการอันนี้คอยตรวจคอยก็บ่ได้ว่าว่าอิหยัง
เอาจักสิซัวบ่ซัวเฮาก็บ่ฮู้
แต่ว่าฟังทั้งเพิ่นนั่นก็แล้วแต่เพิ่นสิว่าได้ไดก็แต่ว่าทางไปตรวจแต่ว่า
เออ บ่ได้หยังก็ย่าแล้วหมู่เสียเนาะ
ตรวจแล้วบ่ เรียบร้อยซะเฮา
เรียบร้อยผู้หญิงก็เว้าอยู่มันต้น
อ่า
มันเก่า แล้วได้กำไรได้เลยแล้วบ่เตียงเนาะเอาแต่กำไรเนาะเนี่ย
โอ้ยใครอีดอกบ่ยาวให้มันได้ก่อนจังว่าได้
อย่าได้ซะเฮา
อ่า
ออกมาบ่ได้มันยังมีรุ่นนะบางเทื่อมันหนีบเข้าไปมันอาจ
ฮะ ทางเทื่อคือมันจืดจางไว้ได้ก็แล้วลืมแล้วก็ลืมบ่
เออมันถึงเนาะ
ประมาณนั้น
อย่าไปคิดก็ได้
ฮะ
บ่มีบ่มี บ่มีข่อยจำไว้ตลอดเลย
ไปกันนะเดี๋ยว
ให้อยู่นำข่อยให้อยู่นำ
เจ้า
บ่เมฆ
ข่อยมื้อน่ะ
น้องมิน้องตูนน้องเฮิม
บุญสวรรค์
บุญชลวันหาได้หา
ฮะฮะ
ฟังละหาเด้
ฟังแล้วฮะ
บ่จันอยู่ทางไหน
ไปประจาน
เดี๋ยวจะยุ่งข่อย ตายกัก
มีแต่มือนักครับอยู่ทางนี้
มือใหญ่อยู่พี่
เออ
บ่ว่า
โอ้ไปประมาทลุงเฮิมนักอยู่ได้แล้วกะ ว่า
บ่จังได๋ตรวจมาแล้วจักซัวเลยพี่น้องเอ้ย หามิติซ้ำ
แต่กับมันคำว่าได้ตรวจอะไรกับเปอร์เซ็นต์มันก็
มี
น้อยอยู่ประมาณ 90% นะยังมันสิพลาดอะนะ
แม่น ยากพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าคำได้ตรวจคือแต่ถ้ารุ่นตะกี้น่ะแม่นอยู่ เดี๋ยวนี้เพราะว่าคอมพิวเตอร์หยังเพิ่นทันสมัย
อมยิ้มเป้ยข้อยเห็น
บ่จะพลาดปานใด
อมยิ้มเป้ยเมื่อนั้นนะ
ผู้หญิงมันเห็นฮอดหน้าเด้
แม่นเห็น
ซูมเข้าไปเห็นฮอดหน้าฮอดตา
แต่เดี๋ยวก็ลูกข่อยเห็น เราอ่ะนี่ดินี่หามันเหรอ
เออ
นี่
บ่แน่นะบางเทื่อหนีบไว้ก็มีเด้
มันหนีบ
หนีบ
มีหำไว้
เราบ่ไปคิด
โอ้มันบ่แน่ได้
สิหนีบไปได้ทำใด
มันทันได้อ้า
เอาโอเคแล้วใส่เรียบร้อยแล้วค่อยไป อันนี้เอาน้ำมอบนั่นให้แค่แม่น้องน้ำหวานก็
โดยโดย
ดอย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 
เรียบร้อยเนาะ
โอ้ยเย็นแล้วบัดนี้เนาะโอ้ยเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นได้ลูกนะสิแตกแล้วบ่
ยัง
มาจอบได้ลูกแล้วสิแตกเลยพี่น้องกันเนาะแตกไหมครับสิแตกกะฮ้อนปานนี้ยังบ่จะออกมาอยู่เนาะ
โดย
โอ้ยเนาะยันดำเอา <laughs> ถึงแดดบ่ได้บ่
มันสิเป็นบ่ได้
ขุดขุมเบิดเรียบร้อยแล้วบ่นะ
โดย
ขุดเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เออพันยังอยู่บ่
บ่ได้พัน
ถามได้กับบ่พันเทื่อเนาะใส่ผัวจะไปใส่
ให้เพิ่นไปซื้อน้ำก้อน
ก่อนทางนี้แล้วเขาขี่
บอกเพิ่นไปซื้อน้ำแข็ง
เอ้าน้องบ่นี่ไผนี่นะ
ร้าน
ร้านนี่เด้อจ้ะ
ร้านไผ่
มีของร้านเอ้าโดยจะมาซอยเวียกเนาะเอ้าแม่ปุ้ง
ใจเด้อ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอาแม่ผู้นั้นนะเอาบ่เอาบ่น้อย
โดย
จังดีดๆนะฮะยังไม่ได้กินดีดแล้ว เออกินไรก็บ่ดีได้อพี่น้องเอ้ยเนาะพวกนี้มันเมื่อยกินไรก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยพวกเอ็มร้อยนี่ตะกี้บ่ยามกินกาแฟมากินอีกยังว่าสิกินให้มันดีดมันแห้งเมื่อยเอ้ยพอแล้วไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมันแดดเนาะช่วงนี้มันเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยจะได้ซื้อแกมบ้านแกมอันแว่นกันแดดมาใส่เด้อซอยได้อยู่ไหน
โดย
มันแดดที่เนี่ยซอยสายตาเฮาเนี่ยมันแดดที่พอได้กบของเป็นนี่แหละนี่ซอยเออมื้อนี้คือบ่มีหยังเนาะวานนี้คือออกลูกออกหลานหลายอยู่
มันเห็นบ่ออก
ป้อวานนี่หมักส้มหมักซิมจัดจัดกระจันก็มีพี่น้องเอ้ยกกอันนี้นะ <laughs> ทางบ่เตียงเพิ่นเนาะคนมาให้นี่
โดย
เออหมอแหกแต่กระโปะสมบัติของเราพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มอยู่อันนี้ก็ตะกร้าเอาไปใส่เสื้อผ้าลูกได้เนาะ
โดย
อืม ມາແລ້ວແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ເພິ່ນ?
ໂດຍ.
ຈັກຄົນຊ່ອຍກັນນະ?
ກະໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
ຫຼາຍຄົນ ສີ່ ເສຍໄປເທື່ອລະໜ້ອຍ ສາຍແລ້ວ.
ເອົາ ເສຍໄປໃສ?
ຫ້າຄົນ.
ເອີ
ຫົກຄົນທັງອ້າຍເພິ່ນ. ແຕ່ວ່າອ້າຍເພິ່ນກໍມາໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວລາວກໍເມືອ.
ໂດຍ ເວົ້າໄປຕົກໃຈໄດ້ເສຍຫົວເນາະ. ເວົ້າເປັນຕາອັນແບບວ່າ
ມັນສາຍແລ້ວມັນແຍກຍ້າຍນະ. ແຍກຍ້າຍໄປຄົນລະທີ່.
ຕ້ອງເຮັດວຽກນີ້ເຮັດໄດ້ແຕ່ຊ່ວງເຊົ້າກັບຊ່ວງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິໄຄແດ່.
ແລ້ວໄດ້ຕັ້ງບໍ່? ໄດ້ຕັ້ງຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ເອີ ງານເດັກໝູແລ້ວ.
ໂອ້ ເປັນງານເລີຍ.
ເອີ ພໍງັດຢູ່ມັນໂຮມ ງັດ
ເອີ ແລ້ວຈົ່ມຫຍັງພໍ່ໃຫຍ່ນະ?
ໂອ້ຍ ລາວຈົ່ມຫົກ
ມາແລ້ວກໍຈົ່ມໂຮມຢູ່ຜູ້ດຽວ ເອີຍເນາະ.
ບ້ານກໍດຽວມີແຕ່ໜາມ.
ອະໄລກໍ
ມື້ນີ້ມັນບໍ່ມາຫວາ ຈ້າງອະນາໄມ 100,000 ອະນາໄມແລ້ວ.
100,000 ກໍເອົາເຮັດບໍ່ນະ?
ເອົາແລ້ວ ຕິດແຕ່ໜາມ ກວາດຢູ່ 700.
ປ້າເຕີ ມັກອະນາໄມໜາມບໍ່? ລາວມາ ຊິມາປຸກອັນຕຽງຊ່ອຍບໍ່? ຄືຈັ່ງໃດ?
ໂດຍ.
ອໍ ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ກິນໄມ້ເອັມຮ້ອຍນີ້.
ເອີ ບອກໃຫ້ໄປນະ ໄປທາງປ່າຄັບບໍ່ນະ. ເອີ
ອະນາໄມກ່ອນເດີ.
ມັນບໍ່ແມ່ນວຽກເຈົ້າລະວ່າທັງນັ້ນນະ.
ຄົນແປງຈັກນີ້ນະ.
ໂອ້ ບ່າວນັ້ນບໍ່ໄດ້ກິນເພິ່ນ.
ວຽກກໍຢູ່ພີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ້ວຽກເນາະ.
ຄືແລ່ນໄປພຸ້ນເນາະ ຄືແລ່ນໄປດິນເທົ່າເພິ່ນບັດນີ້. ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ໂດຍ. ແດດແຮງ ອ້າວແຮງອີ່ຫຼີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄດ້ວຽກໄດ້ກໍເຮັດແຕ່ຊ່ວງເຊົ້າກັບ
ແມ່ນເລີຍ
ຊ່ວງແລງ.
ຊ່ວງແລງ.
ແມ່ນ ເຂົ້າໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິ່ງກິນອັນວ່າແນວຊູກຳລັງເຂົ້າໄປຊິ ເທື່ອວິນຖືກແດດນີ້ ເຮົາກິນກາແຟເທື່ອເຮົາຍັງໝິ່ງແລ້ວວະ. ບໍ່ກິນບໍ່ແລ້ວເດ້ບັດ <laughs> ຫຍາມເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດເດ້ ບໍ່ຍາວກໍຍັງຕິດ ພວກການເຄື່ອງຊູກຳລັງນີ້. ແລ້ວຍັງກິນກັບເຂົ້າມາເລີຍ.
ຊື້ຫົວໃຈໝູພາເພິ່ນກິນ.
ເຂົ້າແບ່ງ
ແລ້ວ
ມື້ແລງຊິນອນໃສ?
ນອນນີ້.
ກາງມຸ້ງເລີຍບໍ່?
ນອນຕຽງເດ້.
ນອນຕຽງນີ້ເລີຍກ່ອນໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາແນວ ຫາແນວຂັງເອົາເນາະ.
ເອົາແຜ່ຢາງເດ້ ເຮັດອ້ອມ.
ປ່ຽນບັນຍາກາດໃໝ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກຊິຂັງໄປຂັງ ຂັງຈະນອນອີກ.
ເອົ້າ
ນອນແບບນີ້ໄດ້.
ຢ້ານລາວປ່ຽນບັນຍາກາດໃໝ່ກັບຜົວເລີຍບາດແລງນີ້ ຟັງໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕື່ນເຕັ້ນດີເດ້ເນາະ.
ບໍ່ເບົາເວົ້າຢ່າເດ້ ນີ້ລະຕຽງຄົນລະຕຽງ.
ປ່ຽນບັນຍາກາດກັບຜົວໃໝ່ເລີຍ ລະວັງຄົນມາຈອບຟັງເດ້ເນາະ. ເອົາ ລອງເບິ່ງ ມັນຕື່ນເຕັ້ນດີຈັກບໍ່?
ເອີ ມັນຮົ່ມນະ ງັດແລ້ວ.
ຮົ່ມຢູ່ໝ່ອງນັ້ນເດ້ ອັນຢູ່ໝ່ອງກົກວິກກັນເດ້ ຮົ່ມຄັກຢູ່ເນາະ. ເອີ ປ້າ ເອົ້າແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເອົ້າຈົນແບບ ຕາ ເອີ້ນວ່າຫຍັງ ແສງກະປອມຫັ້ນນະ.
ໄຟກະປອມ.
ເອີ ໄຟກະປອມເນາະ. ເອີ ບໍ່ບານັ້ນຖ່າຍຫຶງເນາະ.
ຄິດວ່າເພິ່ນໄປຊື້ນ້ຳກ້ອນໄດ້ບໍ່? ຊື້ນ້ຳກ້ອນມາໃສ່ນ້ຳ.
ຄົນຖ່າຍຫຶງຊັ້ນ ແບບຊັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຫຍັງ ນັ່ງຊື່ໄດ໋ ເພື່ອໄດ້ຄົນດີ ຄົນໜີວຽກຈັກບໍ່?
ໃສ່ວຽກແລ້ວໄປໂລດ.
ແມ່ນ ໃສ່ວຽກແລ້ວໄປ <coughs> ຫາກິນ ທ່ຽວກິນແຕ່ນ້ຳນະ ທຳໄມເຮັດວຽກກໍໄດ້. <laughs> ເອີ ຊ່ວງນີ້ມັນຍັງແດດໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຫຍັງກໍຍາກເນາະ. ມາທີ່ໃໝ່ກໍບໍ່ໄດ້ຝັນເອົາເລກເອົາເບີບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຝັນ.
ຈັກໄດ້ບໍ່ແລງເນາະ.
ມື້ແລງຈັກ ມື້ແລງຢ້ານຝັນຢູ່ມື້ແລງ.
ນອນຫຼັບບໍ່? <laughs> ວ່າແຕ່ເພິ່ນຊິຝັນ ຈັກວ່ານອນບໍ່ຫຼັບຊ້ຳຈັກບໍ່ແລງນີ້. ເອີຍ ເອົາ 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 ແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວມາຖາງປ່າວານນີ້ກໍໄວດີພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ຄົນດຽວນະ.
ເອີ
ແມ່ນ.
ເອີ
ລະບາດເດ້. ເອົາຕົ້ນນີ້ບໍ່? ໃສ່ນ້ຳນີ້ ເຮົາແກ່ມາກະເຈົ້ານີ້
ຈັກຕົ້ນນີ້ອ້າຍ?
ຫົກ ຫົກຕົ້ນ.
ຫົກຕົ້ນເນາະ.
ຊົ່ວຄາວຊື່ນະ.
ເອົາໃສ່ພໍໄດ້ນອນ.
ພໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ຢູ່ພໍນອນ ແລ້ວເຮັດໃໝ່ອີກ.
ໂດຍ ຫາເງິນຫາຄຳ ຫາໄມ້ຫາຕອກ ໄດ້ແຕ່
ດອກເອົາໃໝ່ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍເດ້ບ່າວເນາະ.
ແມ່ນ.
ແພງໄດ໋ ຄອບຄົວບໍ່ທຳມະດາ.
ໂອ້ ເພື່ອຊິເປັນຄອບ
ມ້າງເພ ມ້າງເພ ຄົນໄປຄົນມາຢູ່ ບາດນີ້ເຂົາຢູ່ກັບປະເທດບາດນີ້
ເປັນຄອບເປັນຄົວບໍ່ໄດ້ງ່າຍໆເດ້. ແຕ່ມັນອ່ອນຢູ່ເນາະ ດິນເນາະ.
ອ່ອນຢູ່ ຝົນຕົກສອງສາມຊຸດ ຜັດແດດ ແດດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ແດດແຮງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ ສອງສາມວັນ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ກັບມື້ວານນີ້.
ແມ່ນ.
ເອົ້າແຮງ.
ເອົາ ຖ້າເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາເລື່ອງນີ້ເດ້ເນາະ.
ກຶ່ງອອກເດ້.
ກຶ່ງອອກໄປ.
ແຜນການເພິ່ນຊິມາທາງນ້ຳອີກເດ້.
ທາງນ້ຳອື່ນບໍ່?
ນ້ຳອື່ນ ບ່າວ.
ອໍ
ເປັນອັນບອກ ບ່າວຕຽງທອງ ຕຽງທອງເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນເຈົ້າ.
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ດອກ.
ອ້າວ
ຕຽງທອງບ່າວນະ.
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ບໍ່?
ຊື່ບໍ່ຮູ້.
ຮູ້ແຕ່ບ່າວຕຽງທອງຜູ້ດຽວບໍ່?
ໂອ້ ຈັກບ່າວຈັກແໜຈັກແໜ ເຂົາເອົາພື້ນ ຈຳບໍ່ໄດ້ຫວາ. ເອີ ຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໄປສະ ສູ້ໆໄດ້ເດີເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວຕອນແລງວ່າກັນອີກທີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແດດອ່ອນກ່ອນ.
ແດດອ່ອນກ່ອນ ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີ.
ຮ້ອນແຮງ.
ອ້າຍ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ. ໂດຍ ໂດຍ ຍິນດີນຳລາວກ່ອນເນາະ. ມັນເອົ້າແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີໝາກມ່ວງມາກິນບໍ່ເຮົາມື້ນີ້? ມີບໍ່?
ເອົາມາ.
ເອີ ເອົາໝາກມ່ວງມາກິນສົ້ມເດີ ບືນເດີ. ຄືເດ້ ໂຮມແຊວກັນເນາະ. ມີລູກມີເຕົ້າແລ້ວບໍ່ ສອງຜົວເມຍນີ້?
ຍັງ. ຫາກະເອົາກັນໄປດົນ.
ຫາຊິເອົາກັນບໍ່ໄດ້ດົນ.
ເອົາຫວ່າງເດືອນ 11 ນີ້.
ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເລີຍ. <laughs> ເອີ ແຕ່ງງານແລ້ວບໍ່ນ້ອງ?
ຍັງ.
ເນາະ ຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ?
17.
17 ປີ.
ໂດຍ.
ບ້ານດຽວກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໃຜຈີບໃຜກ່ອນ ເຈົ້າກັບຜົວນະ?
ຜົວ.
ຜົວຈີບເຈົ້າກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ຈີບຢູ່ໃສເນາະ?
ຜົວຢູ່ປ່າໝາກກາເຟ.
ປ່າໝາກກາເຟ.
ແມ່ນ ລົງໄປເຮັດງານ.
ຢູ່ປາກເຊພຸ້ນ?
ຢູ່ປາກຊ່ອງ.
ຢູ່ປາກຊ່ອງ.
ໂດຍ.
ຜົວກໍໄປເຮັດນຳກັນ?
ບໍ່ ຜົວຢູ່ບ້ານ ແຊັດຫາກັນ.
ແລ້ວ
ແບບວ່າເຫັນຊື່ເຟສກໍເລີຍເຂົ້າຂໍເປັນເພື່ອນນະ.
ຜົວກໍນຳໄປພຸ້ນເລີຍ?
ບໍ່ແລ້ວ ແຊັດຄຸຍກັນຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າກັບມາບັດນີ້?
ໂດຍ.
ໃສ່ກັນເລີຍ ມາໃສ່ກັນ <laughs> ມາໃສ່ກັນຢູ່ບ້ານບໍ່? ເຫັນທີແລກກໍປິ່ງເລີຍບໍ່?
ລືມບອກນ້ຳກ້ອນໝົດ ຊ້ຳຂອງເຊົ້າ
ໝົດແຕ່ເວັນເຊົ້າເວັນ
ຫັ້ນຫວຽດເດ້.
ຫັ້ນຫວຽດຢູ່ໃສ? ໃນບ້ານເຮົາບໍ່ໄດ້ມີບໍ່ຊະ? ເອີ
ເອີ ຍັງເຢັນຢູ່.
ເອີ
ຫາກເມືອເອົາແລ້ວໝູຮ້ອນເນາະ.
ເອີ ແຕ່ເມືອກໍເມືອເນາະ. ຈະໄປຂີ່ຊ່າງເຫິງລອກເລ້ຍ. <laughs> ອໍ ຍັງບໍ່ໄດ້ແຕ່ງງານກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່າດອງເທົ່າໃດນະນ້ອງ?
10 ລ້ານ.
10 ລ້ານ.
ໂດຍ.
ງົວມີງົວບໍ່?
ມີຄວາຍໂຕໜຶ່ງ.
ມີຄວາຍໂຕໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
ງົວບໍ່ມີ? ມີຄຳບໍ່?
ມີ.
ຄຳຈັກບາດ?
ຄຳ 2 ສະຫຼຶງ.
ຄຳ 2 ສະຫຼຶງ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຫຍັງນ້ອງ?
ບໍ່ ຄັນຢາກຍິນກິນເດີ ບອກເພິ່ນ.
ໂອ້ ຄືວ່າຍື່ນໃຫ້ຂ້ອຍກິນນີ້ເນາະ. ບໍ່ກິນເນາະ.
โอ้ยเนาะ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ປ່ຽວ ບາດ
ບໍ່ໄດ້ສົ້ມເນາະ.
ຄົນມານກິນບໍ່ຄື
ຂ້ອຍວ່າສົ້ມຈົນວ່າ
ເນາະ ກິນໄດ້ຢູ່ ມັນ
ຄົນມານມັນມັກສົ້ມຢູ່ແລ້ວ.
ກິນໄດ້ຄືກັນເນາະ. ເອົ້າ ໄປພໍ້ກັນມາຄົບກັນຢູ່ບ້ານເນາະ. ໂດຍ. ຮູ້ຈັກກັນມາກ່ອນແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນ.
ເອົ້າ ຄົນບ້ານດຽວກັນບໍ່ຈັກກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົ້າ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີໃດຊິແຕ່ງງານກັນນະ?
ປີໜ້າ.
ປີໜ້າ. ໂອ້ ປິງເລີຍເນາະ ເຫັນຄັ້ງແລກນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ. ມີຫຍັງພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ຊິໄປຊື້ກໍໄປຊື້ໄດ້ແມ.
ເອົາ ມີກະແຈເນາະ ເປັນບໍ່?
ຍ່າງເອົາ.
ໄດ້ ຍ່າງ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊ່ວງອີກຄລິບໜ້າຈັ່ງເບິ່ງເນາະ ເຮັດວຽກເຮັດງານ ຄລິບນີ້ລາວສະເໝືອຍພັກຜ່ອນເນາະ. ທີ່ຈິງເພິ່ນເຮັດມາແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ຍາວມາຖືກຈັງຫວະທີ່ເພິ່ນພັກເບຣກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງຕ້າແດ່ເນາະ ໃກ້ຊິອອກແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເນາະ ປິດແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ຖືກດິນໝູ່ແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ເພິ່ນມາເຈາະນ້ຳໃນບໍ່ນ້ອງ?
ແມ່ນ.
ນ້ຳໃນເພິ່ນກໍຊິມາເຈາະໃຫ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊິບໍ່ໄດ້ໄປຕັກໄກແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊະນ້ອງ ສະບາຍດີກ່ອນນະນ້ອງເດີ.
ໂອ້ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເດີ ສູ້ໆເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄ່າດອງ 10 ລ້ານ ໝື່ນປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈຳເບິດໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ອັນຍື່ນເບິດໄດ້ບໍ່? ຍື່ນເບິດບາດດຽວເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ມີແບບຄາດໄວ້ບໍ່?
ບາງທີກໍມີ ບາງທີກໍມັນບໍ່ຢາກມີສ່ວນຫຼາຍ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າຍື່ນໝົດ
ມີແຕ່ຍື່ນເບິດເລີຍ. ໂອ້ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່າດອງກໍຢູ່ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າແພງເຕີບຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ຄິດວ່າຄ່າດອງເຈົ້າຂອງແພງຢູ່ບໍ່ນ້ອງ?
ກໍຄິດວ່າແພງຢູ່.
ແພງຢູ່ເນາະ.
ກິນບໍ່ເຫຼົ້າ
ເພື່ອມາໄດ້ຊື້ນ້ຳມັນ. ໂອ້ເນາະ
ລັກເອົາ.
ເອົາ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປຫາທາງທີມງານກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຂອບມຸກຂອບໃຈທັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ເວົ້າບໍ່ຈົບບໍ່ງາມໃນຄລິບນີ້ກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບກັບຍາວໃນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ ບໍ່ຍາວຕ້ອງຂໍລາພີ່ນ້ອງລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ.